สวัสดีค่ะ นี่คือสวนเกษตร ผสมผสานของอาจารย์วัดนะคะ มีหลายอย่างค่ะ มะนาวฝรั่ง ค่ะ มะม่วงก็มีค่ะ นี่เป็นวิธีการนะคะ คุมฟางค่ะเอาฟางมาคุมค่ะ คุมหญ้าค่ะ คุมหญ้าเสร็จแล้วก็โรยด้วยปุ๋ยค่ะ โรยด้วยปุ๋ยค่ะ ด้วย ชีวภาพค่ะ เป็นปุ๋ยชีวภาพค่ะ ไม่ใช่ปุ๋ยเคมีนะคะ เป็นปุ๋ยชีวภาพค่ะ นี่คือต้นฝรั่งนะคะ ต้นฝรั่งนะคะ นี่คือ ค่ะ ลูกฝรั่งนะคะ ลูกฝรั่งนะคะเนี่ย ห่อด้วยกระดาษนะคะ เป็นการห่อด้วยกระดาษนะคะ เป็นวิธีห่อด้วยกระดาษค่ะ ใช้พรางแสงนะคะ ใช้พรางแสง ผิวจะได้สวย จะได้ไม่ต้องโดนแสงนะคะ ผิวสวย ต่อไปนะคะ ต่อไปคือมะนาวค่ะเราจะมาดูต้นมะนาวกันนะคะ นี่คือเป็นมะนาวนะคะ มะนาวนะคะ ค่ะ มะนาวลูกสวยๆค่ะ มะนาวลูกสวย สวนของอาจารย์วัดค่ะ คืออาจารย์ปลูก หลายอย่างค่ะ เป็นสวนผสมผสานค่ะ ก็เนื้อที่ก็ ประมาณไร่ค่ะ เป็นเนื้อที่ที่ใช้ปลูก ผสมผสาน หลายอย่างที่อาจารย์ปลูกไว้ค่ะ มีต้นไม้ร่มรื่นค่ะ ต้นไม้ มีหลายอย่าง ค่ะ ดูจากนะมะนาวลูกดกมากเลยค่ะ มะนาว ค่ะ ผลมะนาวแต่ละต้นนะคะ ลูก โอ้โห ดกมากเลย ดูสิคะ ค่ะ อันนี้ก็ใช้ฟางนะคะ ใช้ฟางคลุมค่ะ คลุมหญ้า สวยมากค่ะ ไม่มีหญ้าเลย ใช้ฟางคลุมนะคะ ดูค่ะ ดูสวนอาจารย์นะคะ ดู ค่ะ ดูฝรั่งนะคะ ดูฝรั่งการคุมฝรั่งนะคะ ดูค่ะ ลูกฝรั่งนะคะ ดู นี่ค่ะฝรั่ง ลูกยังไม่โตค่ะ ลูกเล็กๆค่ะ ลูกเล็กๆมีทั้งลูกโตแล้วลูกเล็ก ลูกโตแล้วก็มีนะคะ แล้วก็ลูก นี้ก็จะเป็นมะนาวค่ะ มีมะนาวด้วย แล้วก็จะมีมะม่วงด้วย สวนนี้มี เยอะเลย ทั้งมะนาว มะม่วง เป็นสวนของอาจารย์วัดนะคะ อาจารย์ทำสวนไว้นะคะ อ๋อ นี่ค่ะ ต้นฝรั่งสวยงามมากเลยค่ะ กำลังออกลูกเยอะเลย ค่ะ คลุมฟางแล้วก็ลงด้วย ปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยชีวภาพนะคะ ปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพค่ะ เราใช้อินทรีย์ชีวภาพนะคะ ส่วนนี้ไม่ได้ใช้เคมีนะคะเดี๋ยวดูฝรั่งต้นนี้ค่ะ สวยมากค่ะ นี่ฝรั่งสวยมากเลยกำลังออกลูกเยอะเลย ค่ะ มีมะม่วงด้วยนะคะ มะม่วงก็มีด้วย อันนี้คือสวนฝรั่ง